四季折
เกาะฮอกไกโดที่เปลี่ยนไปด้วยสีสันต่างกันในทั้งสี่ฤดู และที่นั่นเองเราสามารถได้ยินเสียงของสรรพสัตว์
花が
ฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้ผลิบาน
大地
ฤดูร้อนที่แผ่นดินเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงอันอุดมสมบูรณ์
さあ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่ฮอกไกโดดินแดนแห่งความฝัน
今回
รายการฮอกไกโดดินแดนแห่งความฝันในวันนี้จะพาทุกท่านไปยัง Sapporo วันนี้มีเหล่าดอกไม้แสนงดงามเบ่งบานเป็นการต้อนรับเรา
ว้าว สวยจัง
さら
ยิ่งไปกว่านั้นเหล่าอาหารเลิศรสก็ยังมากันแบบไม่หยุดหย่อน
さあ
นี่คือเมืองทางเหนือที่จะทำให้หัวใจของทุกท่านกระโดดโลดเต้น
およそ
Sapporo เป็นเมืองที่มีประชากรประมาณ 1,900,000 คน
ここは
ที่นี่คือเมืองท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในฮอกไกโด จะพลาดชมไม่ได้เด็ดขาด
さ
ท่ามกลางอาคารสำนักงานที่รายล้อมสถานี Sapporo มีสัญลักษณ์ของเมืองยืนนิ่งสนิทอยู่อย่างเงียบๆ
この
หอนาฬิกาแห่งนี้เคยเป็นห้องเต้นรำของโรงเรียนการเกษตร Sapporo ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในยุคที่เพิ่งมีการบุกเบิกเกาะแห่งนี้ใหม่ๆ นับตั้งแต่นาฬิกาเรือนนี้เริ่มเดินในปี 1881 มันก็ยังคงเดินอย่างเที่ยงตรงมาจนถึงทุกวันนี้
秋
แม่น้ำโทโยฮิระที่จะมีแซลมอนว่ายทวนน้ำมาในฤดูใบไม้ร่วง และยังมีสวนสาธารณะโอโดริที่พาดผ่านใจกลางของเมืองไปยังทิศตะวันออกและตะวันตก ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่ไว้พักผ่อนหย่อนใจ
ว้าว ตอนนี้เป็นฤดูที่ดอกไม้จะบานทั่ว Sapporo เลยค่ะ ในบรรดาดอกไม้ที่ฉันชอบที่สุดก็คือนี่เลยล่ะค่ะ ดอกไลแลกที่เป็นสัญลักษณ์ของ Sapporo นี่เองค่ะ สีอ่อนๆแบบนี้สวยจังเลย พอมาอยู่ใกล้ๆก็มีกลิ่นหอมจางๆโชยมาเลยล่ะค่ะ ฉันชอบกลิ่นนี้ที่สุดเลย
ใน Sapporo แห่งนี้มีจุดให้ชมดอกไม้อยู่มากมาย ที่ที่เรามากันก็คือสวนสาธารณะยูริกาฮาระ
ว้าว สวยจัง มีดอกไม้บานอยู่เยอะแยะเลยค่ะ อ๋อ เป็นดอกไม้ที่น่ารักจังเลย รู้สึกว่าจะชื่อดอกมุสคารีค่ะ สีคล้ายๆกับลาเวนเดอร์เลยนั่นเนี่ย แต่จริงๆแล้วเป็นดอกไม้ตระกูลเดียวกับดอกลิลลี่ค่ะ ดอกทิวลิปก็บานอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด สีก็มีแตกต่างกันไป รูปร่างก็ต่างกันไป แบบนี้ก็น่าสนใจดีนะคะ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
สำหรับการชมสวนแห่งนี้ขอแนะนำให้ใช้บริการ Lily Train
เย้ Lily Train ออกเดินทาง สวยจังเลยค่ะ <laughs> เด็กๆพวกนี้วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ รถไฟขบวนนี้ก็วิ่งด้วยความเร็วต่ำมาก จะได้มีเวลาเพลิดเพลินกับดอกไม้ค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อพูดถึงรถไฟ สิ่งที่ขึ้นชื่อใน Sapporo ก็คือรถรางไฟฟ้า นี่เป็นเส้นทางที่เคยใช้ขนอิฐขนทรายเพื่อใช้สร้างเมืองในครั้งอดีต และที่ที่รถรางได้นำเราไปก็คือ ย่านการค้าที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน
ย่านการค้าทานุกิโคจิเป็นย่านการค้าที่มีประวัติยาวนานมาก มีร้านต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นร้านดังโงะแล้วเนี่ย ร้านชินคุระยะ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ว้าวสุดยอดเลย
เชิญเลยครับ
มีเยอะแยะ มีขนมหลายอย่างจังเลยค่ะ
ครับใช่แล้วล่ะครับ ขนมของร้านเรามีมากมายหลายชนิดครับเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องฮานาสวะดังโงะ
ค่ะ
ที่ที่เรามากันคือร้านชินคุระยะ เป็นร้านขนมชื่อดังที่ใช้วัตถุดิบของฮอกไกโดเท่านั้น
ขนมที่สั่งได้แล้วครับ
ว้าว น่าทานจังเลยค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับ
มีหลายชนิดจังเลยนะคะ
เชิญเลยครับฮานาสวะดังโงะก็คือดังโงะ5ชนิด โชยุงาดำและก็ถั่วบด3ชนิดอยู่ในชุดเดียวกัน
5 ชนิดนี้อันไหนอร่อยที่สุดคะ
ขอแนะนำเป็นดังโงะงาดำนะครับ
อ๋อ ฉันขอลองชิมดูเลยก็แล้วกันนะคะ โอ้โห มีงาดำเยอะแยะเลยค่ะ จะทานแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
อืม
เป็นไงครับ
กลิ่นของงาดำโชยออกมาเลยค่ะ แล้วก็
ใช่แล้วล่ะครับ
แป้งดังโงะเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ
นี่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเรานะครับ
อ๋อ
เราอยากจะสื่อถึงวัฒนธรรมโบราณของญี่ปุ่น รวมทั้งข้อดีของย่านการค้าผ่านไปทางดังโงของเราไปถึงลูกค้าทุกๆคน
หากเหนื่อยล้า ก็เชิญมานั่งพักที่ร้านนี้
โอ้โห ลองดูที่ร้านนั้นสิคะ เป็นร้านที่โดดเด่นกว่าร้านอื่นมากเลยค่ะ ป้ายร้านเองก็สุดยอด สัมผัสได้ถึงประวัติศาสตร์ของร้านเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านนากาคาวะไลเตอร์ที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 1903 เป็นร้านขายไฟแช็กที่มีหลายร้อยแบบ นับเป็นร้านของแฟนพันธุ์แท้ และผู้ที่ดูแลร้านคือคุณปู่วัย 85 ที่เป็นเจ้าของรุ่นที่ 3 และลูกชายที่เป็นทายาทรุ่นที่ 4
หลังสงครามจบก็มีความต้องการบุหรี่กับไฟแช็กมากขึ้น เราก็เลยขายสองอย่างนี้เป็นหลักนะครับ คนที่มาจากในเมืองก็จะพากันบอกว่า คำว่าไลเตอร์เป็นชื่อที่แปลกดี ทีนี้มันก็เลยติดหูใน Sapporo เนี่ยถ้าบอกชื่อร้านนากาคาวะไลเตอร์ไม่มีใครรู้จักหรอกครับ ไม่มี
ตอนเข้ามาในร้าน เห็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ไฟแช็กอยู่อีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ของหายากอย่างอื่นก็เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ของหายากส่วนใหญ่ไม่ได้มีไว้ขายนะครับ แต่จะเป็นของประดับแล้วก็มีของที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ อย่างเช่นโมเดลเครื่องบินสมัยสงครามเกาหลีที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องบินบังคับเครื่องแรกในฮอกไกโดด้วย แล้วก็มีหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเยอะแยะเลยทีเดียวครับ
อ๋อ <laughs> อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างของร้านนะคะ
<laughs> ครับ ใช่แล้วครับ
ในย่านการค้าที่ทอดยาว 900 เมตรแห่งนี้ มีของแบบนี้อยู่เหมือนกัน
ลองดูนี่สิคะ ที่ใจกลางย่านการค้านี้มีศาลเจ้าทานุกิค่ะ
สิ่งที่เราไปพบก็คือศาลเจ้านั่นเอง ว่ากันว่าถ้ามาลูบรูปปั้นทานุกิที่นี่ จะได้รับพรศักดิ์สิทธิ์ 8 ประการ
สำหรับพรเรื่องความรักให้ลูบจากไหล่ถึงหน้าอกอ๋อ ลูบให้ถลอกไปเลยค่ะ <laughs> ขอให้พรเป็นจริงด้วยเถอะ
เดินผ่านเมืองที่พลุกพล่านยามราตรีเพื่อตรงไปยังโนรุเบสะ ซึ่งเป็นชิงช้าสวรรค์ที่จะมองเห็นทิวทัศน์ทั้งเมือง
ว้าว สวยจังเลยค่ะ นี่คือทิวทัศน์ยามราตรีของนคร Sapporo ค่ะ สว่างไสวมากค่ะ ส่วนทางนี้คือทางสถานี Sapporo และทางนี้ก็คือทางซูซูกิโนะ นอกจากจะได้เห็นวิวสวยๆแล้ว นี่เบาะนั่งนี่ก็มีฮีเตอร์ด้วยค่ะ แบบนี้ก็สามารถชมเมืองได้โดยไม่ต้องกลัวเรื่องความหนาวเลยล่ะค่ะ
เมื่อเต็มอิ่มกับการชมเมืองแล้ว ต่อไปก็คือเวลาอาหารเย็น ที่ซูซูกิโนะแห่งนี้คือเมืองแห่งความบันเทิงอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นตอนเหนือ มีร้านชื่อดังเรียงรายสองข้างทาง เชิญชวนให้ทุกคนได้เข้าไปชิม ปกติถ้าพูดถึงเจงคิสข่านก็ต้องใช้เนื้อแกะ แต่ที่ร้านนี้จะใช้เนื้อกวางแทน
ใช้เนื้อกวางแบบนี้หาไม่ค่อยได้เลยนะคะเนี่ย master คะไม่ทราบว่าจุดเด่นของเนื้อกวางเนี่ยคืออะไรเหรอคะ
นั่นสินะครับ มีโปรตีนสูงแคลอรี่ต่ำ เทียบกับเนื้อหมู เนื้อวัว และไขมันก็น้อยกว่า เป็นเนื้อสำหรับคนเน้นสุขภาพ ช่วงนี้ก็เป็นที่นิยมในหมู่สาวๆนะครับ
เนาะ เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ คือว่าผมว่ารสชาติมันก็คล้ายๆกับเนื้อวัว เป็นเนื้อที่อร่อยทีเดียว
อืม
ถ้าทำให้เป็นที่นิยมไปทั่วประเทศได้ ก็จะเป็นการโฆษณาที่ดีครับ
อืมอร่อยแบบนี้ฉันว่าดังได้ไม่ยากแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ทานเจงกิสข่านชื่อดังไปพลาง แล้วก็รวมพลังเพื่อผจญภัยในวันพรุ่งนี้ไปด้วย การเดินทางใน Sapporo ยังไม่จบง่ายๆ ฤดูหนาวอันหนาวเหน็บ แต่น้ำใจผู้คนกลับอบอุ่น
เพิ่งย่างเสร็จเลยใช่ไหมคะ อืม
สถานที่หย่อนใจของชาว Sapporo สวนสาธารณะโอโดริ ที่นั่นมีหอส่งสัญญาณโทรทัศน์สูง 143 เมตร ตั้งตระหง่านอยู่
ทางทิศตะวันตกคือสวนสาธารณะโอโดริค่ะ
โอ้โห
จากชั้นชมวิวที่สูง 90 เมตรจากพื้น จะสามารถมองเห็นวิถีชีวิตของชาว Sapporo กว่า 1,900,000 คนได้ทั้งหมดเลยล่ะค่ะ
และแล้วก็มาถึงชั้นชมวิว
สุดยอดเลย มองเห็นไกลสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะค่ะ พอมองแบบนี้แล้วรู้สึกว่า Sapporo เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่จริงๆค่ะ ส่วนทางนี้ก็คือ สวนสาธารณะโอโดริค่ะ ว้าว สวนดูยาวสุดลูกหูลูกตาเลยจริงๆ คนที่เดินอยู่ข้างล่างเนี่ยดูตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ
ใกล้ๆกับหอส่งสัญญาณ มีสถานที่ที่รวบรวมสมบัติจากท้องทะเลของฮอกไกโดอยู่ ตลาดนิโจที่เปิดมาตั้งแต่สมัยเมจิ คือห้องครัวใหญ่ของเมือง Sapporo เสียงโหวกเวกที่ได้ยินจนชินหู ปัดเป่าความเย็นยะเยือกของฤดูหนาวออกไป
ยินดีต้อนรับครับ
มีปลาน่าทานอยู่เยอะแยะเลยค่ะ
เชิญเลยครับพาลงจากเรือมาทั้งนั้นเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เอ๊ะสำหรับฤดูนี้มีของแนะนำบ้างไหมคะ
อ๋อสำหรับช่วงนี้ต้องหอยเป๋าฮื้อและกำลังย่างกันอยู่ทางด้านนั้นนะครับ
หอยเป๋าฮื้อย่างกันตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้วนะครับสดๆเลยย่างไปกินเองอ่ะ
อ๋อ แล้วฉันกินได้ด้วยเหรอคะ ว้าว ขอบคุณมากเลยนะคะ
เชิญครับ ครับ
เพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆเลย
ครับเชิญเลยครับ เป็นไงครับ
อร่อยจัง ตลาดของที่นี่นะคะ
อืม อืม
มีชาว Sapporo มาเดินกันมากมายเลยนะคะ
โอ้ใช่แล้วครับใช่ครับ
แล้ว
เยอะแยะเลยครับ
พวกนักท่องเที่ยวล่ะคะมีไหมคะ
ครับวันนี้มีชาวต่างชาติมาเยอะเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับอืม
เพราะว่าที่นี่อยู่ใจกลางเมือง Sapporo เลย
อืม
นักท่องเที่ยวก็เลยมาแวะซื้อของฝากกันเยอะเลยสินะคะ
ครับ ครับใช่ครับพวกของฝากจะขายดีมากแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนนี่ก็อร่อยมากเลยทีเดียวครับ
อืม มีให้ชิมฟรีด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับ
ว้าว สุดยอด
นี่ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ว้าว ลองดูนี่สิคะ สวยจัง อันนี้หมักโชยุเหรอคะอ๋อมิน่าละอร่อยจังเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ การมาแวะเดินตามร้านในตลาดเนี่ยมันสนุกจริงๆเลยล่ะค่ะ
นอกจากนั้นถ้าพูดถึง Sapporo ก็เป็นที่รู้จักในฐานะเมืองแห่งราเมง ที่นี่มีร้านราเมงกว่า 1,000 ร้านที่พร้อมจะประชันฝีมือเพื่อเรียกลูกค้าจากทั่วสารทิศ น้ำซุปมิโซะเข้มข้นและเส้นเล็กที่ม้วนเข้าหากัน นี่คือ Sapporo ราเมง ทานแล้วจะจำไม่รู้ลืม ที่ต่อไปคือเขตมารุยามะ เป็นย่านหรูหราในเมือง Sapporo และที่นี่เราก็เจอร้านลับๆอยู่ร้านหนึ่ง ร้านกาแฟที่ปรับปรุงบ้านเก่ากว่า 50 ปีสมัย ร้านโมริฮิโกะ ภายในร้านจะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมละมุนของกาแฟ
กาแฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะ กาแฟสดรสเข้มปานกลางค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กาโต้โฟรมัสค่ะ
โอ้ยน่าทานจังเลย กาแฟของที่นี่ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อืม หอมจริงๆด้วย กลิ่นยังติดจมูกอยู่เลยค่ะ แล้วก็ ชีสเค้กของที่ร้านนี้นะคะ เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดเลยด้วยค่ะ จะทานแล้วนะคะ อืม อร่อยจัง พอเอาเข้าปากแล้วรู้สึกเบา แต่รสของชีสมันเข้มข้นมากเลยค่ะ รสชุ่มฉ่ำกระจายไปทั่วปากเลยล่ะค่ะ ได้มาใช้เวลาสบายๆในเมืองใหญ่อย่าง Sapporo แบบนี้เนี่ยก็ไม่เลวเลยนะคะ
ร้านกาแฟของผู้ใหญ่ที่ชวนให้นั่งต่อไปนานๆ ในช่วงต่อไปคือเวลาแห่งการพักผ่อนในโรงแรมยอดนิยม และยังมีค่ำคืนแสนโรแมนติกใน Sapporo อีกด้วย ที่ใจกลางเมือง Sapporo มีโรงแรมแห่งหนึ่งที่รวบรวมออนเซ็นหลายรูปแบบไว้ให้ชาวเมือง
ว้าว ห้องข้างใน ให้บรรยากาศหรูหรามากเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องนอนสินะคะ ทำเป็นสองห้องต่อกัน ออกแบบได้หรูหราจังเลยค่ะ อ๋อแล้วก็ จากหน้าต่างตรงนี้ก็ โอ้โห สมแล้วที่เป็นชั้นบนสุด วิวสวยมากๆเลยค่ะ ว้าว ถ้าได้ชมวิวนี้ตอนทานข้าวคงได้บรรยากาศไปอีกแบบอะค่ะ
โรงแรม แจสแม็กพลาซ่าที่ให้คุณได้รื่นรมกับออนเซ็นธรรมชาติแม้จะอยู่ในตัวเมือง การได้ชมท้องฟ้าของ Sapporo ขณะแช่น้ำก็เป็นอะไรที่สุดยอด
เป็นบ่อน้ำที่กว้างมากเลยค่ะ แช่แล้วสบายจริงๆเลยค่ะ ไม่นึกเลยค่ะ ว่าที่เนี่ยจะเป็นกลางเมือง Sapporo น้ำที่นี่นุ่มแล้วก็ซึมซาบเข้าผิวได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ รู้สึกดีจังเลย ความหนาวหายไปหมดเลยค่ะ
สำหรับอาหารเย็นต้องมาที่ห้องครัวของทางโรงแรม แล้วก็จะได้พบกับอาหารชุดที่ใช้วัตถุดิบชั้นเลิศของฮอกไกโด
ปกติแล้วทางโรงแรมจะเสิร์ฟวันละอย่างค่ะ แต่วันนี้รายการเราจะได้ชิมกับทุกเมนูเลยละค่ะ จานแรกเป็น อินโรยากิหัวมันไอริชค่ะ ใช้หัวมันขนาดใหญ่ทั้งหัวเลยละค่ะ จะทานแล้วนะคะ ข้างในหัวมันนะคะ มีผักใส่อยู่เพียบเลยละค่ะ อร่อยมากๆเลย ต่อไปก็คือเทมปุระทาจิค่ะ ในฮอกไกโดเนี่ยจะเรียกไข่ปลาทาระว่าทาจิค่ะ จะทานแล้วนะคะ ข้างนอกทอดได้กรอบมาก พอเคี้ยวแล้วก็จะเจอเนื้อนุ่มๆของไข่ปลาค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าของมันพอดี และต่อไปก็คือไข่แซลมอนค่ะ ทุกๆฟองส่องประกายสวยราวกับเป็นอัญมณีเลยล่ะค่ะ น่ารักจัง อันนี้ทานแบบราชโชยุค่ะ แต่รสของเครื่องปรุงไม่ได้เด่นมาก สัมผัสได้ถึงรสแท้ๆของวัตถุดิบเลย
เมื่อท้องอิ่มเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาเดินสำรวจ Sapporo ยามราตรี ที่สวนสาธารณะโอโดริจะเปล่งประกายไปด้วยแสงไฟมากมาย นี่คือสัญลักษณ์ของ Sapporo ในฤดูหนาว White Illumination การประดับไฟราวกับเป็นโลกแห่งความฝันนี้เป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็ยังมีอีกที่ที่ควรแวะในยามราตรี นั่นคือโอกุรายามะ ซึ่งเคยถูกใช้เป็นเวทีสำหรับโอลิมปิกฤดูหนาวด้วย
ว้าว ลานกระโดดโอกุระยามะ เพิ่งเคยได้เห็นนี่แหละค่ะ พอมาดูใกล้ๆแล้ว ดูทรงพลังจริงๆเลยค่ะ และยิ่งมีไฟส่องตอนกลางคืนแบบนี้ ก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก
ที่สนามกีฬาก็มีพิพิธภัณฑ์กีฬาฤดูหนาวตั้งอยู่เช่นกัน เมื่อได้มาเห็นของจริงต่อหน้าแบบนี้แล้ว ก็ชวนให้ระลึกถึงโอลิมปิกฤดูหนาวในครั้งนั้นจริงๆ
ว้าว จากตรงนี้มองเห็นวิวของ Sapporo ตอนกลางคืนด้วยล่ะค่ะ มีไฟจากบ้านเรือนสว่างไสวไปหมด ยิ่งอากาศหนาวก็จะยิ่งเห็นแสงไฟเป็นประกายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ โอ้โห สวยจังเลย
เมืองหลวงทางเหนือที่เต็มไปด้วยความโรแมนติก ยังรอคอยให้ทุกคนมาสัมผัสอยู่เสมอ ดินแดนทรงเสน่ห์ที่มีวิธีดื่มด่ำความสนุกต่างกันไปในแต่ละเมือง ที่นี่คือฮอกไกโดดินแดนแห่งความฝันครับผม